สวัสดีค่ะช่วงโรงเรียนของหนูในวันนี้เพื่อนๆอาจจะแปลกใจว่าทำไมหนูต้องพูดภาษาใต้เพราะว่าภาษาใต้เป็นภาษาประจำภาคใต้โรงเรียนเทศบาล2คลองศิลาดเองก็ให้มีการพูดภาษาใต้ในทุกๆวันศุกร์ทางคุณครูและนักเรียน เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านผอ.ของโรงเรียนกันนะคะว่าท่านมีแนวความคิดยังไงถึงให้นักเรียนใส่ชุดบาติกและพูดภาษาใต้ในวันศุกร์ค่ะตอนนี้นะคะอิ๋วก็อยู่กับผอ.ชำนาญอนุภัยนะคะผอ.คะผอ.มีแนวความคิดยังไงคะที่ให้นักเรียนใส่ชุดบาติกแล้วก็พูดภาษาใต้ในวันศุกร์คะ
ครับ ขอบใจนักเรียนวันนี้เราก็คงคุยภาษาถิ่น ก็คือภาษาใต้ภาษาใต้เราคนใต้ นักเรียนถามว่าทำไมต้องใช้ ภาษาถิ่นวันนี้ เนื่องจากพระราชบัญญัติ การศึกษาพุทธศักราช 2542 ได้กำหนดไว้ในมาตรา 27 ว่าสถานศึกษาหรือโรงเรียน สามารถที่ดำเนินการจัดกิจกรรมในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับเพราะฉะนั้นภูมิปัญญาคือปัญญาของคน โบราณคนที่แรก ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่จะต้องให้นักเรียนได้มีโอกาสได้เรียนรู้เช่นภาษาใต้ เป็นภาษาใต้กิจกรรมการละเล่นพื้นบ้าน ร้องเพลง ภาษาถิ่นภาษาใต้ก็มีความทุกข์สนุกดี เพราะนักเรียนปัจจุบันก็พูดใต้ก็ไม่ชัดพูดกลางก็ไม่ชัดเอาเป็นให้รู้ภาษาดังเดิมของเราคนปักใต้จึงวันนี้จึงให้พูดภาษาใต้และก็ใส่เสื้อบาติก บาติกนี่ก็คือเป็นเสื้อผ้าเป็นเอกลักษณ์ของชาวกระบี่ ก็เลยใช้พออย่างพวกไต้ เป็นบาติกเพื่อสนับสนุนสินค้าปักใต้บ้านเราครับ
ค่ะและผอ.คะในวันศุกร์นี้เราจำเป็นต้องใส่เสื้อบาติกซี่เหมือนกับทางโรงเรียนไหมคะ
ครับ สำหรับเสื้อบาติกทางโรงเรียนไม่ได้ บังคับหรือกำหนดว่าทุกคนต้องใส่เสื้อสีเหมือน เราจะใช้ความสวยงามดอกไม้หลากสีก็คือให้นักเรียนที่มีเสื้อบาติกสีอะไรก็ได้ ใส่มาได้เลย อาจจะวันนี้แม่ไม่ใช้เราใช้มาก็ได้เพื่อให้รู้ว่านี่คือความสวยงามผ้าบาติก
นี่นะคะก็คือแนวความคิดการที่จะให้นักเรียนอนุรักษ์ภาษาถิ่นแล้วก็เอกลักษณ์ของวัฒนธรรมของภาคใต้นะคะขอขอบคุณผอ.ชำนาญอนุไพมากค่ะ เราก็ได้พูดคุยกับผอ.ในเรื่องของการใส่เสื้อบาติกและการพูดภาษาใต้ในวันศุกร์กันไปแล้วนะคะเราก็จะไปเดี๋ยวเราจะไปชมภาพบรรยากาศการเรียนการสอนในวันศุกร์การที่คุณครูพูดภาษาใต้และนักเรียนพูดภาษาใต้กันค่ะ
คุณครูก็มีนิทานมาเล่านักเรียนฟังหนึ่งเรื่องนักเรียนดูในกระดานชื่อเรื่องอะไรคะ เอาในนักเรียนอ่านให้คุณครูฟัง
เรื่องช้างจอมเกเร ยังมีช้างตัวหนึ่งเที่ยวเดินเอางวง ดึงกิ่งไม้และต้นไม้
ทีนี้ภาษาถิ่นครูแต่งเพลงภาษาถิ่นมาชอบสร้างเพลง นะซึ่งที่ครูได้ให้นักเรียนลองไปเรียนในชั่วโมงก่อนวันนี้เรามาทบทวนเลยที่เพลงแนวเพลงไรดี ก่อนว่าคีเล็กก่อนนะ เนี่ยมีอาสาสมัครมาแต่งเพลงคีเล็กให้นักพวกเราช่วยลองนะ ลองให้ดังปรบมืออย่าตบโต๊ะนะเอา1 2 3 บอกว่าไม่ร้อย เธอชอบกินเผือกมัน เธอชอบกินเผือกมันก้อยเธอบอกว่าร้อยว่าแกงกี ฉันชอบกินแกงบุ้ง เธอบอกว่า พอแรงน้อยจากปี ต้องขอโบกมือบายบาย ต้องขอโบกมือบายบาย
หมายถึงรับประทาน
ปรบมือให้เพื่อน ทุกคนสอนยังไม่ไป
ร้อยหมายถึงอร่อย
ไอ้กลาง
ร้อยหมายถึงอร่อย
ถูกไหมคะร้อยหมายถึงอร่อย
ถึงส่งไป
อ้าวถูกไหม
เชื่อเย็นก็ มีดแต่ว่ามี
เบรกไม่ถึงมีถูกไหม เก่งมากปรบมือเร็ว
ชิ้นนี้นะครับมันจะเป็นเหนือของวันสำคัญต่างๆนะครับถึงเรานะครับให้นักเรียนย้อนไปในสมุดนะครับแล้วก็สรุปใจความสำคัญว่าวันนี้นะครับตรงกับวันอะไร ที่มาที่ไปมันเป็นมาอย่างไร แล้วในวันนี้เนี่ยในเรื่องเนี่ยมันจะมีวันสำคัญกับผู้วายนะครับแล้วก็ที่มาที่ไปของวันครับผม ได้ไม่เข้าใจถามแบบนี้ได้ไม่เข้าใจถาม ดูวันธรรมสาวนะไม่ถึงอะไร ดูนะ ครับไม่ถึงอะไรกันเนี่ยคือในคำเนื้อ ทำได้บ้างเป็นที่มาของอะไรแล้วก็การต้นควรทำอย่างไร มาดูวันก่อนว่าเพิ่มกับวันเลยนะครับวันไหนแล้วก็ความเป็นมาเป็นมาอย่างไงนะครับมีอะไรบ้างการประชุมเนี่ยการตกลงกันสั้นบาทมีหัวใจสำคัญเนี่ย ก็มีวันไหน
วันนี้ในช่วงโรงเรียนของหนูก็หมดเวลาลงแล้ว ในโอกาสหน้าหนูจะนำภาพบรรยากาศและเรื่องราวอะไรมาฝากเพื่อนๆกันอีก เพื่อนๆก็คอยติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ